โรงงานน้ำตาลเริ่มแจ้งปิดหีบ สถานการณ์โรงงานน้ำตาลต่างประเทศ แนวโน้มราคาน้ำตาลและราคาอ้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามาติดตามสถานการณ์นะครับ ในส่วนของโรงงานน้ำตาลนะครับ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศกันบ้างนะครับ สถานการณ์วันนี้นะครับทางโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองนะครับ สาขาสกลนครนะครับ ซึ่งได้แจ้งปิดหีบนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และหีบอ้อยหมดนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นโรงงานแห่งแรกนะครับ ที่แจ้งปิดหีบอ้อย ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นั่นเองครับ ซึ่งจากการประเมินสถานการณ์อ้อยคงเหลือนะครับ คาดว่าโรงงานน้ำตาลส่วนใหญ่นะครับจะแจ้งปิดหีบอ้อยกันนะครับ ในช่วงวันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบ เดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นั่นเองครับ ในส่วนของปีการผลิตอ้อยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นี้นะครับ มาดูในเรื่องของรายงานประจำสัปดาห์นี้นะครับ ในส่วนของโรงงานน้ำตาลนะครับ เปิดหีบอ้อยทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด แห่งด้วยกันนะครับ จากทั้งหมด ห้าสิบแปด แห่งซึ่งมีอ้อยเข้าหีบประจำวันรวมอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตันนะครับ และมีอ้อยเข้าหีบรวมนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบเก้า ตันนะครับ ในส่วนของค่าความหวานนะครับ จะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่สี่ ซี ซี เอส นะครับ สำหรับสัดส่วนอ้อยสดนะครับ ที่รับเข้าหีบนะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของผลผลิตน้ำตาลนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดห้าสี่ กิโลกรัมต่อตันอ้อยนะครับสำหรับผลผลิตน้ำตาลทรายนะครับ จะอยู่ที่ สิบ ซี ซี เอส นะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดหกสี่ กิโลกรัมต่อตันอ้อยนั่นเองครับ การอ้อยสดที่เข้าหีบณตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง ห้าแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสามสามศูนย์ ตันนะครับ และมีในส่วนของปริมาณอ้อยที่ลักลอบเผานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบสี่จุด สองเจ็ดศูนย์ ตันนั่นเองครับ รวมทั้งหมดนะครับ ในส่วนของปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ตันนั่นเองครับ สำหรับอ้อยลักลอบเผาณปัจจุบันนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณนะครับ สิบสี่จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สำหรับสถานการณ์โรงงานน้ำตาลในต่างประเทศนะครับทางด้านประเทศบราซิลนะครับในช่วงนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งอาจจะส่งผลให้มีการเปิดหีบที่ล่าช้าลงนะครับจนถึงเดือนเมษายนเลยนะครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อปริมาณผลผลิตน้ำตาลทรายได้นั่นเองครับ และทางด้านประเทศอินโดนีเซียนะครับได้อนุมัตินำเข้าน้ำตาลนะครับจำนวน สองแสน ตันนะครับซึ่งจะส่งผลให้ราคาน้ำตาลในตลาดซื้อขายล่วงหน้านะครับที่จะถึงนี้นะครับปรับตัวสูงขึ้นอีกด้วยนั่นเองครับ และโรงงานน้ำตาลของอินเดียนะครับต้องการในส่วนของราคาน้ำตาลในตลาดโลกนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ เซนต์ต่อปอนด์นะครับซึ่งอาจจะสามารถส่งออกได้อย่างคุ้มทุนนะครับและหากอินเดียนะครับไม่ส่งออกน้ำตาลนะครับในส่วนของราคาน้ำตาลในตลาดโลกนั้นนะครับจะตึงตัวขึ้นนะครับในไตรมาสที่สองนั่นเองครับ ในส่วนของการส่งออกน้ำตาลของประเทศบราซิลนะครับที่จะเริ่มเข้าสู่ตลาดในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับน่าจะทำให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการส่งออกน้ำตาลของประเทศอินเดียน้อยลงนั่นเองครับ ซึ่งคาดการณ์ว่านะครับในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า นะครับทางด้านภาคกลางตอนใต้ของบราซิลนะครับน่าจะมีปริมาณผลผลิตอ้อยเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง ตันเฮกตาร์นะครับ เนื่องจากสภาพอากาศดีขึ้นนะครับซึ่งอาจจะทำให้ปริมาณผลผลิตอ้อยนั้นนะครับเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยสามสิบ ล้านตันนะครับจาก หกร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านตันอ้อยในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ครับ ทั้งนี้นะครับการเพิ่มขึ้นของปริมาณผลผลิตน้ำตาลนะครับอาจจะกดดันราคาน้ำตาลในตลาดโลกนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับราคาน้ำตาลในตลาดซื้อขายล่วงหน้านะครับยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจากค่าเงินเรียวของบราซิลนะครับที่แข็งค่าขึ้นนั่นเองและการเข้ามาซื้อน้ำตาลนะครับคืนจากตลาดเพื่อปิดสถานะการขายนั่นเองครับ ทางด้านประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับบริษัทกำลังดำเนินการผลิตการซื้อขายน้ำตาลทรายดิบเพื่อผลิตเป็นน้ำตาลทรายนะครับที่ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมดนะครับขณะที่โรงงานน้ำตาลในตะวันออกบางแห่งนะครับดำเนินการซื้อขายน้ำตาลทรายดิบเพื่อผลิตเป็นน้ำตาลทรายขายเพียง สามสิบ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เนื่องจากภาวะกำลังการผลิตส่วนเกินที่สูงถึงนะครับ หกสิบ จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกิดจากนะครับการกลับมาส่งออกอีกครั้งของประเทศอินเดียนะครับมีปริมาณผลผลิตน้ำตาลอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ล้านตันต่อปีนะครับโดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลการผลิตทั้งหมดนะครับถูกส่งออกนอกประเทศแม้ว่าโรงงานน้ำตาลสองแห่งในอียิปต์นะครับกำลังดำเนินการนะครับการผลิตในระดับที่ต่ำกว่ากำลังการผลิตทั้งหมดนะครับเนื่องจากการควบคุมราคาน้ำตาลภายในประเทศนั่นเองครับซึ่งหากราคาซื้อขายน้ำตาลในต่างประเทศอยู่ในระดับนี้นะครับก็จะส่งผลให้ในส่วนของราคาน้ำตาลทรายภายในประเทศของเรานะครับ อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะดีนะครับมีราคาที่สูงขึ้นนะครับซึ่งจะส่งผลให้ในส่วนของราคาอ้อยนะครับในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า นั้นนะครับดีขึ้นอีกด้วยนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ